วันนี้ช่างดลจะพาไปคุยในเรื่องของประกันภัยรถยนต์ ว่าในยุคปัจจุบันนี้มีแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรมาพบกับผู้บริหารบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ คุณภูมิ คุณพลิน และคุณอัธพงศ์คุณพลิน รองกรรมการผู้อำนวยการบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องถามก่อนว่า ทุกวันนี้นะครับประกันภัยมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ ประกันภัยรถยนต์
ครับโดยพื้นฐานเลยเนี่ย จะมีเริ่มต้นนะครับที่พรบรถยนต์
ครับ
ในส่วนของประกันตัวนี้เป็นประกันที่เป็นประเภทบังคับ
ครับ
นะครับคนไทยเราที่ขับรถบนท้องถนนทุกท่านเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำ
เขาเรียกประกันภาคบังคับ
ใช่เป็นประกันภาคบังคับเพราะว่าจะคุ้มครองเรื่องของชีวิตและร่างกาย
ครับ ครับ
นะครับในส่วนของทรัพย์สินยังไม่สำคัญเท่า ชีวิตและร่างกายของพวกเราทุกคน
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะคุ้มครองในส่วนของชีวิตและร่างกายเป็นพื้นฐาน
ครับ ครับ
ในส่วนของประกันที่สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับที่คุ้มครองชีวิตและร่างกายเพิ่มเติม
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งคุ้มครองเรื่องของทรัพย์สินพูดง่ายๆว่าคุ้มครองทุกอย่างเลย
ครับคุณภูมิ
ในทุกๆกรณี
ครับ
นะครับก็คือประเภทหนึ่ง
อ๋อ
นะครับที่หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยกัน
ครับ อันนี้คือถือเป็นประกันภาคสมัครใจ
ภาคสมัครใจนะครับตัวนี้คือซื้อเพิ่มเติมจากพรบ
อ๋อ ครับ ครับ
ณปัจจุบันเนี่ย สินค้าเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นกว่าในอดีต
ครับ
นะครับแล้วเรามีสินค้าที่ถูกลงมาหน่อยลองลงมาก็จะเป็น2บวก
ครับ
นะครับ2บวกเนี่ยจะคุ้มครองรถชนรถ
อ๋อครับ
นะครับรถเขาแล้วก็รถคู่กรณีด้วย
ครับ
นะครับจะคุ้มครองทั้งเขาทั้งเรา
ครับ
แต่ว่าจะเพิ่มเรื่องสูญหายไฟไหม้มา
อ๋อ
นะครับจะมีสูญหายไฟไหม้มา3บวกเนี่ยจะลดลงมาอีก
ครับ
นะครับก็คือรถชนรถ
รา คาจะถูกลง
ถูกลงมาเพราะถ้า 2บวกเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับเกือบเกือบหมื่นอาจจะในระดับ
อ๋อโอเคครับ อาครับผม
7 8 9 พันบาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ถ้า
ครับครับ ครับ
ลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้มีกำลัง สูงมากนัก
ครับ
ลดลงมาหน่อยก็จะเป็น3บวกตัวเนี้ย
อืม
จะเป็นรถชนรถเหมือนกันแต่จะไม่มีสูญหายไฟไหม้แล้ว
อา ราคาก็จะย่อมเยาลงมาหน่อย
ใช่เห็นว่ามันจะทอนลงมาจากประเภทหนึ่งลงมาเป็น2บวก 3บวก
ก็ สอง แล้วก็เป็นสามบวกครับ
นะครับ ทีนี้ ลดลงมาอีก
อืม
จะเป็นประเภท3 ประเภท3เนี่ยจะคุ้มครองฝ่ายตรงข้ามและ
อ๋อครับ คู่กรณีอืม
คู่กรณี สมมุติเราไปละเมิดเขาหรือเราทำเขาเสียหายไม่ว่าจะเป็นชีวิตและร่างกายหรือทรัพย์สินของเขา
ครับ อืม ครับ
ตัวนี้จะทำงานแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าจะไม่คุ้มครองทางในส่วนของเรา
อาซ่อมเองว่าง่าย
นะครับใช่อ่ะซ่อมเองว่างั้นซึ่งตัวนี้ราคามันเลยถูกหน่อยมัน
ใช่ ซ่อมคู่กรณีแต่ตัวเองรับผิดชอบตัวเองราคาก็จะย่อมเยาหน่อย
เลย 2-3 พันบาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อาครับผมครับ
นะครับเลยจะเห็นว่าตั้งแต่ป.1 เนี่ยเราคุยกันเป็นหลักหมื่นหรือหมื่นหมื่น
ครับ ครับ
ลงมาเป็น2บวก3บวก
ครับ
ที่อยู่ในระดับ 5 6 7 8 9 พันอย่างเงี้ย
ครับ
ลงมาเป็นประเภท 3 ที่อยู่ในระดับ
อืม
2-3 พัน
ครับ
นะครับนี่คือประกันรถยนต์ที่เป็นตัวเลือกให้กับประชาชนเนี่ยที่จะเข้าถึงในเรื่องของประกันภัยกว่าในอดีต
ครับ อืมครับผม
นะครับ อันนี้โดยพื้นๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ครับไทยพัฒนาเนี่ยมีความแตกต่างกับประกันภัยที่อื่นอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของไทยพัฒนาประกันภัยเนี่ยนะครับเรามีตัว2บวก3บวกสุด
ครับ
work นะครับตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่าจะคุ้มครองรถของลูกค้าเราเนี่ยรถผู้เอาประกันเนี่ยครับ
อืมครับ อาครับ
ในกรณีที่ตกข้างทางและหรือพลิกคว่ำ
ครับ
โดยไม่ต้องมีคู่กรณี
อ๋อ
คู่กรณีนี่ก็คือรถที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยครับ
อาใช่
ที่ผมได้เกริ่นไปว่า2บวก3บวกเนี่ยปกติจะต้องเป็นรถชนรถ
ครับ ครับ
นะครับถึงจะเคลมได้ใช่ไหมฮะ
ครับคุณภูมิ
ในส่วนของสุด work เนี่ย ไม่ต้องรถชนรถ
ไม่ต้องแบบคือแฉลบตกข้างทาง
เสียหลักอย่างเงี้ยครับตกลงไป
มันไม่มีคู่กรณีอือฮึ
คือขอให้ใช่ขอให้รถเนี่ยตกลงไปต่ำกว่าระดับถนนนะครับบางทีเราจะเห็นว่าตกข้างทางด้านข้างใช่ไหมฮะ
อาครับผม ครับ
หรือบางทีก็จะมีร่องกลาง
อา
ที่อาจจะมีต้นไม้
อาใช่ครับ
หรืออาจจะมีเสาไฟฟ้าที่อ
อืม ครับใช่ใช่ครับใช่
ยู่ต่ำกว่าถนนนะครับร่องกลางอย่างเงี้ยครับก็เคลมได้สังเกตจากประสบการณ์ที่เราทำมา
ครับ
เป็นระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำให้เราเห็นว่าลูกค้าเนี่ยบางทีหลับในบ้างฝนตก
ครับ
ถนนลื่นบ้าง
ครับ
หรือว่าบางทีเนี่ยน้ำหนักรถ
อืม
ทำให้ยางเนี่ยแตกระเบิดอย่างเงี้ย
อาใช่
ก็เป็นไปได้
นี่เราเคยเห็นอยู่ตามท้องถนนทั่วๆไปครับ
นะครับ เป็นต้นแล้วตัวที่จะเห็นชัดสุดเลยคือการขับรถเร็วครับ
อืมครับ
เวลาขับรถเร็วเนี่ยแล้วเสียหลักเนี่ยครับก็
ครับ
ลงข้างทางเลยครับ
อืม
ผมเองก็เดินทาง
ครับ
อยู่ตลอดเวลาอยู่เหมือนกันเพื่องานนะครับก็จะเวลาเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะขึ้นเหนือหรือลงใต้เนี่ยจริงๆจะเห็นอยู่เสมอเลย
ครับ ครับ อาจะพบเห็นอยู่ใช่
รถที่ ตกข้างทางพลิกคว่ำ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับตัวนี้ไทยพัฒนาคุ้มครองซึ่งเราทำตัวนี้มา 5-6 ปีเนี่ยเราเป็นผู้นำ
ครับ
ตลาดในประเทศไทย
ครับ
ในส่วนของสินค้าตัวนี้นะครับมีความชำนาญ
อา โอเค ครับ
มีความเชี่ยวชาญการดูแลหลังการขายด้วย
ใช่ คือ 5-6ปีเนี่ยที่ทำในตัวประกัน2บวกหรือ3บวกสุด
นะครับ
work นะครับ แต่จริงๆแล้วไทยพัฒนาประกันภัยเนี่ยกว่า77ปีนะครับคุณภูมิ
ใช่แล้วครับ
มีกี่สาขาครับทั่วประเทศเนี่ย
77 จังหวัดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้เรามี60 กว่าแล้ว
อ๋อ
ที่อยู่ดูแลลูกค้าและคู่ค้าของเราเนี่ยอย่างใกล้ชิด
ทั่วประเทศเลยนะครับ มีทุกภาคเลย 77จังหวัดนี่คือไทยพัฒนาครอบคลุมทั้งหมดในพื้นที่แล้วก็มีการจะขยายสาขาเพิ่มเติมด้วย
ทั่วประเทศเลย ใช่ ครับ ความตั้งใจ
เพื่อจะให้ครอบคลุมได้ทั่วถึงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งในบริษัทประกันภัย
ครับ
ที่มีเครือข่ายและมีสาขาเนี่ยเยอะและกว้างที่สุดในประเทศไทย
ครับ 2บวก3บวกสุด work ของไทยพัฒนาประกันภัยเนี่ยนะครับมีช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะครับช่างนนท์อยากจะรู้ว่ามีช่วยเหลือฉุกเฉินในเรื่องของอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกับคุณอัตพงศ์คุณพลินกันนะครับว่ามีช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรบ้างครับ
สำหรับประกันภัยรถยนต์นะครับของไทยพัฒนาประกันภัยเราก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
ครับ
ซึ่งเป็นบริการที่เราแถมให้ ลูกค้าเกือบทุกกรมธรรม์
ครับ
ช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยก็1ก็คือจะมี call center ปรึกษาปัญหาเรื่องรถเสียต่างๆ 24 ชั่วโมง
ครับ
นะครับรวมถึงการจัมแบตเวลาแบตเตอรี่หมดหรือแม้กระทั่งยางแบนในกรณีเป็นอุบัติเหตุกุญแจลืมอยู่ในรถเราก็จะมีส่งช่างไป
ครับ ครับ
นะครับไปช่วยเปิดประตูให้
แล้วถ้าช่างดลน้ำมันหมดล่ะครับ
น้ำมันหมดอ๋อมีสิครับ
โอ้โหนี่แหละสุดยอดเลย
อันนี้เป็นบริการพิเศษที่เราจะเติมน้ำมันให้ลูกค้านะครับในกรณีที่เกิดน้ำมันหมดฉุกเฉิน
ครับ
นะครับ
รถเสียเนี่ยมีรถสไลด์ให้ไหมครับ
มีครับอันนี้เป็นบริการหลักเลยครับในกรณีถ้าเกิดรถเสียสตาร์ทไม่ติดเราก็จะส่งรถสไลด์นะครับเป็นรถสไลด์นะครับไม่ใช่รถยกล้อหน้าก็คือสไลด์ขึ้นไปทั้งคัน
มีช่วยเหลือฉุกเฉิน ครับ อ๋อครับ
เพื่อดูแลรถคุณ
รถเก่า รถที่มีอายุเยอะครับ10ปี20ปี30ปีอยากทำประกันภัยบางที่ไม่รับช่างดลอยากทราบว่าของไทยพัฒนาประกันภัยเนี่ยรับประกันรถเก่าไหม
ครับเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่รองรับรถเก่าประเภทนี้อยู่แล้วนะครับก็คือ3บวกนะครับ3บวกของเราจะไม่จำกัดอายุรถ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าราคาย่อมเยานิดนึงก็จะมีประเภท3ซึ่งประเภท3เนี่ยเราไม่ได้จำกัดอายุรถหรือรุ่นรถอยู่แล้วครับ
ครับ อ๋อ ช่วยแนะนำท่านผู้ชมสักนิดนึงครับว่า อยากทำประกันภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขนาดเล็กอีโคคาร์ขนาดกลางขนาดใหญ่มีคำแนะนำอย่างไร
ก็อย่างที่ผมบอกว่าการเดินทางไม่ว่าเราจะอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ย ทุกเวลาเนี่ยครับมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับประกันภัยก็เป็นสิ่งที่จะตอบโจทย์ลูกค้าทุกๆคนนะครับ
ครับ
ว่าถ้าเกิดมีประกันภัยมันอุ่นใจในเวลามีอุบัติเหตุ
และคุณภูมิล่ะครับมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ในส่วนของผมเนี่ยผมคิดว่า ทุกคนต้องพิจารณากันให้ดีๆครับว่าการใช้งานของรถเนี่ยใช้ในรูปแบบไหน
ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างที่คุณฮอนได้เกริ่นว่าความเสี่ยงอยู่ รอบเราตลอดเวลานะครับทีนี้แน่นอนอยู่แล้วเราใช้ในบางรูปแบบมันก็จะเสี่ยงกว่า
ครับ ครับ
ใช้เยอะไหม
อืม
ใช้ช่วงกลางคืนไหม
ครับ
ถ้าเราประเมินดูแล้วเนี่ย เราใช้เยอะ
ครับ
หรือเราต้องเดินทาง
เดินทางบ่อยๆครับ
ระหว่างจังหวัดเยอะหรือเราต้องเดิน
ครับ
ข้ามพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเยอะหน่อย
ครับ
นะครับก็แนะนำว่าควรจะยิ่งต้องทำประกันที่คุ้มครองมากขึ้น นะครับตามกำลังที่เราไหว
อืม ครับ
นะครับถ้าบางท่านใช้น้อยหน่อยปีหนึ่งอาจจะเอาออกมาใช้ไม่กี่ครั้ง
ฮะฮะ
บางทีเราไม่ต้องไปซื้อถึงประเภทหนึ่ง
ใช่
ก็ได้เราอาจจะลดลงมาเป็น2บวก3บวก3
ครับ ครับ
ก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ สิ่งเหล่านี้ทางทีมงานไทยพัฒนาประกันภัยเนี่ยนะครับสามารถให้คำแนะนำได้ด้วย นะครับว่า
ใช่
ปีหนึ่งใช้รถไม่กี่ครั้งเองจะทำประกันประเภทไหนก็ให้คำแนะนำได้เช่นกัน
ครับ เรามีเครือข่ายเนี่ย
ครับ
มีอยู่ 4,000 กว่ารายทั่วประเทศ
โอ้โห ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานตรวจสภาพรถเป็นสำนักงานตัวแทนนายหน้า
ครับ ครับ
นะครับ หรือสาขาเราโดยตรงเนี่ยที่อยู่ใน 60 กว่าจังหวัดทั่วประเทศณปัจจุบันเนี่ยก็สามารถติดต่อ
ครับ
ทีมงานหน้างานได้เช่นกันนะครับและกว้างที่สุด
แล้วสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการประกันภัย ได้ทางช่องทางไหนบ้างครับของไทยพัฒนาประกันภัยเนี่ยครับ
ถ้า ติดต่อเราโดยตรงหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยตรงเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับ
ครับ
www.thaipat.co.th
ครับ
thaipat.co.th นะครับก็จะสามารถเช็คได้ว่า สาขาเรามีที่ไหนบ้างนะครับคู่ค้าในเครือต่างๆเนี่ยเรามีอยู่ที่ไหนบ้างจะเข้าอู่ที่ไหนเข้าที่ไหนได้บ้างอย่างเงี้ยครับเข้าไปเช็คได้หมดเลย
แล้วมี เบอร์สายด่วนหรือ call center ที่ให้ข้อมูลในเรื่องของประกันไหมครับ
มีครับเบอร์ call center นะครับ 02 253 4141 ย้ำนะครับ02
ครับคุณภูมิ
253 4141
ใช้เบอร์เดียวทั่วประเทศไหมครับ
เบอร์เดียวเลยครับ
โทรสอบถามได้เลย
ใช่ในเรื่องของงาน 24 ชั่วโมงเลยนะครับเป็นเบอร์
24 ชั่วโมงไหมครับ อ๋อ
call center ของเรา
ครับและนี่แหละครับประกันภัยนะครับทำไว้เถอะครับไม่มีใครอยากใช้นะครับแต่ทำไว้เพื่ออะไรครับเพื่อคนข้างหลังจะได้ไม่เดือดร้อนหรือคนรอบข้างจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับมีคนดูแลคุณ ทุกเส้นทางในขณะที่คุณนั่งอยู่หลังพวงมาลัยคุณเท่านั้นแหละครับที่จะเป็นคนตัดสินนะครับว่า คุณควรจะทำประกันภัยประเภทไหนถ้าให้ช่างดลแนะนำนะครับ2บวกสุด work และ3บวกสุด work ของไทยพัฒนาประกันภัยจบเลยครับและวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณคุณภูมิคุณพลินนะครับและก็คุณอัตพงศ์คุณพลินนะครับรองกรรมการผู้อำนวยการบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยจำกัดมหาชนเป็นอย่างมากนะครับที่มาให้ความรู้ในเรื่องของประกันภัยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ